Use IO Launchpad เราจะต้องไปใช้ Launchpad ของ IO ไอ้ Launchpad อันนี้นะคะ มันจะอยู่ทุกๆ Satellite Station เลย เพื่อนๆจะไปที่ไหนก็ได้ที่มันใกล้ อย่างอันนี้นะคะทรายก็จะไปที่มันอยู่บริเวณภูเขาหิมะค่ะ พอมาถึง Satellite Station แล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันมีแสงสีฟ้าๆพุ่งขึ้นมา อันนี้แหละค่ะคือ IO Launchpad เพื่อนๆก็เข้าไปกระโดดได้เลย มันจะทำงานเหมือนกับไอ้ Launchpad ม่วงๆที่เราสามารถจะไปตั้งที่ไหนก็ได้อะค่ะ ก็มากระโดด1ครั้งก็จะผ่าน quest นะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ เพื่อนๆสามารถช่วย support ทรายได้ โดยการไปที่ Item Shop จากนั้นกดที่ Support a Creator ทางด้านขวาล่าง มาที่หน้านี้แล้วนะคะ ก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทรายแล้วก็กด Accept จากนั้นก็ซื้อของได้ตามปกติเลย การซื้อสินค้าโดยที่ใส่ Support a Creator ให้ทรายเนี่ย เมื่อเพื่อนๆซื้อของทรายก็จะได้ค่าขนม เพื่อมาช่วยเป็นทุนในการทำคอนเทนต์ตรงนี้ต่อไปได้นานๆนะคะ และถ้าเกิดว่าใครอยากจะ donate ผ่าน True Money Wallet ก็สามารถ donate มายังเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าใครสะดวก PayPal นะคะทรายก็มีลิงก์อยู่ทางด้านล่างของคลิปค่ะ